สระว่ายน้ำติดกับตัวบ้านในสไตล์โมเดิร์นใส่ option อะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย คือสระนี้จะเป็นสระระบบ skimmer นะครับ ออกแบบมาให้ดูเรียบง่ายในสไตล์โมเดิร์น ดูรอบๆก็จะตกแต่งด้วยหินสีขาวรอบสระ ขอบสระและในสระก็จะเป็นกระเบื้องหินธรรมชาติ ก็จะมีไฟส่องสว่างอ่ะฝั่งนี้เป็นโซนที่นั่งพร้อมระบบเจ็ตสปา บอกก่อนนะว่าสระติดกับตัวบ้านแบบนี้ ถ้าช่างไม่ชำนาญเนี่ยน้ำซึมเข้าใต้พื้นบ้าน ก่อให้เกิดการทรุดได้นะ แต่ด้วยความใส่ใจของเรานะครับ เราให้ความสำคัญอย่างมากนะ ในการออกแบบก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นวัสดุโครงสร้างรากฐาน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ และยังรวมไปถึงทีมงานเนี่ยที่เป็นทีมงานของเราเองทั้งหมดนะครับ ผ่านการอบรม จึงไม่ต้องกังวลเลย แล้วถ้าใครสนใจสร้างสระว่ายน้ำกับเรานะครับ ติดต่อมาได้เลยที่ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven เรารับสร้างสระว่ายน้ำทั่วประเทศ